อ้าว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Snooker I.Q นะฮะ ก็กลับมาพับกบนะครับ
พบกับ
นะฮะ ก็จะมีเรื่องราวพูดคุยกันเหมือนเดิมนะฮะ ก็ในแฟนเพจผมเนี่ย ก็จะมีสงสัยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเข้าเหลี่ยมนะครับ วันนี้ก็มา ตอบปัญหากันว่าการเข้าเหลี่ยมเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างนะฮะ ถ้าจะถามว่ามันมีแบบไหนบ้างเนี่ย ก็คือว่ามันแบ่งออกไปหลายประเภทมากมายนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยผมเนี่ย ก็จะมาแนะนำ สามประเภทใหญ่ๆนะครับ ที่นัก snooker ส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้กัน
ฮัลโหล
นี่เรือตัดผ่านหน้าบ้านใช่ไหมโอเคนะครับ ก็จะมีสามใหญ่ๆสามหัวข้อใหญ่ๆนะครับ ที่จะมาพูดกันวันนี้ ก็คือ หนึ่งการเข้าเหลี่ยมแบบลากเส้นจากขาวนะฮะ ผ่านตะตุ่มอ่าตะตุ่มของขาหลักนะฮะก็สมมุติว่าถ้าท่านเนี่ยถนัดขา ขวาเนี่ยก็ลากจากตะตุ่มขวา แต่ถ้าถนัดขาซ้ายเนี่ยก็ลากจากตะตุ่มซ้ายนะฮะแบบที่สองลากเส้นจากขาวนะฮะผ่านกึ่งกลางเท้านะฮะก็คือเหมือนแบบเหยียบเหลี่ยมเข้าไปนะฮะ อ่าเหมือนแบบตรงนิ้วกลางนะฮะแล้วก็เหยียบเหลี่ยมเข้าไปตรงกลางเท้าเลย แบบที่สามนะฮะเป็นการลากเส้นขาวนะครับผ่านมา แล้วก็ผ่าน ผ่านจากผิว ผิวสะโพกนะครับอ่าวันนี้ก็จะมาแบ่งกันเป็นสามแบบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูว่าแบบที่หนึ่งนี้เป็นยังไงโอเคนะฮะ การเข้าเหลี่ยมแบบที่หนึ่ง นะครับลาก ลากขาวนะฮะ ผ่านขาวนะฮะอย่าผ่านฟ้านะฮะถ้าผ่านฟ้าไปรถติดนะครับ โอเคเนี่ยฮะลากเส้นจากขาวนะฮะมาเนี่ยฮะในแนวที่จะแทงนะครับ เนี่ยลากลากผ่านมาเนี่ยสมมุติว่าถ้าลูกมันอยู่งี้เราก็ลากผ่านมาอ่าจากหลุมจากนี่ปุ๊บอ่านี้เดี๋ยวผมแทงลูกตรงลูกง่ายก่อนเดี๋ยวผมแทงไม่ลงนะครับ ลากมา จากขาวผ่านนี่ปุ๊บเนี่ยลากเส้นอันนี้สมมุติให้คิวคิวผมเป็นเส้นนะครับเนี่ยลากมาปุ๊บ ผมจะเข้ากับตะตุ่มก่อนนะฮะตะตุ่มเนี่ยก็คือเนี่ยฮะ อ่า นี่ฮะ ถ้าเข้าจากตะตุ่มเนี่ยผมจะเปิดเปิดเท้าเข้าไปเนี่ยฮะสังเกตตะตุ่มผมเนี่ยผมจะเปิดเข้าไปอ่าสมมุตินี้เป็นเส้นนะอ่าดูดูว่าว่ามันตรง มันตรงอ่ะนี่นะอ่าฮะ เนี่ยผมจะเปิดเท้าเข้าไปเนี่ยฮะตะตุ่มนี้ผมถนัดซ้ายผมเปิดอ่าสมมุติว่าถ้าผมถนัดขวาเนี่ยฮะผมก็เปิดเข้าไปอย่างนี้เหมือนกันอ่าให้ตรงให้ตรงกับไม้ อ่าแต่นี้ผมถนัดซ้ายนะครับแล้วก็ก้าวเท้าขวาออกไปนะฮะในแนวตรง ก้าวเท้าขวาไปในแนวตรงนะฮะมันก็จะออกประมาณนี้อ่าขาซ้ายเปิดขาขวาเปิดเล็กน้อยนะฮะเพื่อให้การยืนสบายนะครับ เพื่อให้ยืนสบายพอเสร็จปุ๊บถามว่าเอ้ยแล้วเราต้องก้าว ก้าวสั้นก้าวยาวนะเท่าไหนเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับ เออสรีระของแต่ละคนนะฮะอ่าก็คือว่าทำให้พยายามทำให้ขาหลักเนี่ยตรงให้ได้นะฮะอย่าให้ขาหลักโยไปอย่างนี้หรือว่าโยซ้ายโยขวาเนี่ยก็คือพยายามทำให้ขาหลักตรงไว้ให้ได้นะฮะ อ่าต่อไป นะครับพอแยกเท้าลำตัวเสร็จปุ๊บ ขาหลักเนี่ยขาหลักเนี่ยต้องตึงนะครับขาหลักตึงเพื่อรับน้ำหนักไว้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าขาหลักเนี่ยจะเป็นตัวที่ตรงนะครับแต่ถ้าคนที่ถนัดขวาก็คือขาขวาตรงแต่นี้ผมถนัดซ้ายอ่ะขาหลักขาซ้ายตรงปุ๊บขาขวาย่อถีบยันไว้นะฮะเพื่อเป็นการทรงตัวที่ทำให้ขาหลักเนี่ยตรงไว้เสมอนะครับอ่ะแล้วคราวนี้ปุ๊บเราก็โน้มตัวเข้าไปแทงอ่าอันนี้คือการเข้าเหลี่ยมแบบที่หนึ่ง ถามว่าเออมันเป็นข้อดีไหมก็คือมันจะมีข้อดีตรงที่ว่า เออ เนี่ยฮะมันทำให้เรายืนสบายแล้วมันก็ทำให้การส่งคิวเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะฮะ อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูการยืนแบบที่หนึ่งกันนะฮะเดี๋ยวผมวาดวาดรูปไว้อ่ะนี่มาดูกัน นะครับ เนี่ยฮะที่สมมตินี่เป็นลูกสีนะฮะลูกสีนี้เป็นลูกขาวเนี่ยฮะ ลากเส้นผ่านขาวมาหามาหาเท้าเนี่ยฮะอันนี้สมมุติเป็นตะตุ่มเนี่ยฮะลากผ่านตะตุ่มเข้ามาอันนี้เท้าขานี้เปิดเข้าไปแยกข้างเข้าลำตัว ขาทั้งสองข้างเท่ากันนะฮะอันนี้เป็นการยืนแบบที่หนึ่งนะครับ ซึ่งนัก snooker หลายคนก็ใช้อยู่เหมือนกัน นะครับโอเคเดี๋ยวเราข้ามมาแบบที่สองเลย นะฮะ แบบที่สองนะฮะเป็นการเข้าเหลี่ยมแบบใช้หัวแม่โป้งเท้า คือย้ายจากตะตุ่มเนี่ยมาเป็นหัวแม่โป้ง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ส่วนใหญ่ที่ผมจะสอนเนี่ยคือให้แยกเท้า ออกข้างลำตัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะทำให้ขาหลักของของของนัก snooker เนี่ยตรงนะครับทำให้ไม่โยอ่า เดี๋ยวผมจะวาดอะไรให้ดูขอปากกา นะฮะที่ที่ผมสอนให้เอ้ยยืนออกแนบข้างลำตัวทุก ทุกทุกครั้งเลยเนี่ยก็ก็เพื่อว่าอย่างเงี้ยฮะ สมมุติว่าเนี่ยนะสมมุติว่าอันนี้เป็นขานะครับ อ่าสมมุตินี้เป็นเป็นขาตั้งตรงๆอันนี้เป็นมองมองจากข้างหลังนะฮะ อ่ามองจากข้างหลังมองจากข้างหลังนี่เป็นขา เป็นขา อ่า อ่าฮะเนี่ยฮะอันนี้เป็นขามองจากด้านหลังนะฮะ อ่า สเก็ตภาพได้โหดมากเนี่ยฮะก็ที่พยายามให้ให้แยกเท้าออกข้างลำตัวเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้ขาหลักของของคุณเนี่ยเนี่ยอย่างผมเนี่ยถนัดขาซ้ายใช่ไหมก็ทำให้ขาหลักของคุณเนี่ยตรงแต่ถ้าผมเนี่ย ก้าวก้าวเท้าออกไปข้างหน้าเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้ขาหลักของของของคุณเป็นอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะ มันทำให้ขาหลักของคุณเนี่ย เฉ เนี่ยฮะมันจะเฉออกเฉียงเฉียงนะฮะมันทำให้เราเนี่ย เออถามว่ามันแทงได้ไหมมันแทงได้ครับ ฮะแต่ว่ามันมันยากสำหรับผู้ที่ฝึกใหม่แล้วก็จะพัฒนาให้เร็วขึ้นเนี่ย คือว่าผมเนี่ยแนะนำเป็นแบบแบบ ก้าวก้าวเท้าเท่าลำตัวดีกว่านะครับ นะฮะเนี่ยฮะอ่าแล้วเรามาเริ่มแบบที่สองกันเลยโดยหัวแม่โป้งเท้านะฮะลากเส้นมาเหมือนเดิม นะฮะลากเส้น ลากเส้นจากขาวมาเหมือนเดิมนะฮะ อ่าแต่นี้เปลี่ยนไปนะฮะโดยเปิดนะฮะแล้วก็หัวแม่โป้งเนี่ย หัวแม่โป้งเนี่ยอ่าเท้าไว้อย่างนี้นะฮะเพื่อให้มันตรงกับไม้นะครับอ่าแล้วก็ก้าว ออกมาข้างลำตัวเหมือนเดิมนะฮะ อ่าก้าวออกมาข้างข้างลำตัว แล้วก็แทงนะครับโอเคมันก็ไม่มีอะไรนะฮะเหมือนคล้ายๆกับแบบแรกแต่ก็แค่เปลี่ยนวิธีการเข้าเหลี่ยมอ่าแบบที่สามนะครับ อ่าแบบที่สาม เป็นการเอาผิวสะโพกเข้านะฮะก็คือเนี่ยเนี่ยเท้าหลักอันนี้สมมุติเป็นเท้าขวา เท้าหลักเนี่ยฮะลากขาวผ่านเส้นมา แล้วก็ลากผ่านมาเป็นผิวสะโพกอย่างนี้ก็จะเป็นพวกเนลโรเบอร์สันนะใช้อะฮะที่ผมเห็นอยู่นะที่ผมเห็นแบบสวยๆเลยก็จะเป็นเนลโรเบอร์สันที่ใช้อยู่ นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีกันนะครับอ่าแบบที่สามอ่ะดูแบบที่สามนะครับ ลากเส้นผ่านมาปุ๊บเนี่ยฮะผิวสะโพก เนี่ยฮะลากมาเนี่ยฮะใช้ผิวสะโพกจริงๆนะครับ ใช้ผิวสะโพกจริงๆเนี่ยฮะผิวสะโพกแล้วก็ก้าวออกมาเท่าข้างลำตัวเหมือนเดิมนะฮะ เท่าข้างลำตัวเหมือนเดิมแล้วก็ก้มแทง โอเค แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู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 ข้างหลังกันว่าขาหลักเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาส่องดูข้างหลังกันนะฮะ เนี่ยฮะขาหลักนะฮะด้านซ้ายนะฮะ เห็นเห็นขาหลักไหม เนี่ยฮะขาหลักก็คือช่วงนี้นะฮะจะตรงเพราะว่าเราก้าวเท้าเนี่ยออกข้างลำตัวมันเลยตรง แต่ถ้าเราก้าวก้าวออกออกเฉียงเนี่ยฮะเนี่ยมันก็จะเบี้ยวพอเบี้ยวปุ๊บลายที่เราจะแทงมันก็ไม่ใช่ละ อ่า เนี่ยฮะ นี่เนี่ยฮะ เนี่ยอันนี้มันก็จะตรงทำให้เราเนี่ยยืนเหยียดเข้าเหลี่ยมได้ถูกต้องนะฮะถามว่า โอเคเดี๋ยวย้ายมาด้านหน้าถามว่ามันมีมันมีผลดียังไงจากการกับการที่เรา ที่เรายืนเข้าเหลี่ยมทุกครั้งนะฮะเพราะว่านัก snooker ใหญ่ๆเขาก็เข้าเหลี่ยมกันทุกคนนะฮะก็คืออย่างเช่นเนี่ย ก่อนที่เขาจะแทงเนี่ยเขาไม่ใช่จะ พอถึงลูกจ่อปุ๊บเอ้ยเดินเข้าไปแทงพวดแทงพวดแทงพวดเนี่ยไม่ใช่นะฮะเขาก็จะมีการเข้าเหลี่ยมของเขาเสมอนะฮะอ่าเพื่อเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยวาด เนี่ยฮะวาดอ่าสมมุติว่าเนี่ยสมมติลูกนี้ผมจะแทงหลุมยาวเนี่ยก็ทำให้ให้เขาเนี่ยวาดเส้นจากสีเนี่ยจากขาวเนี่ย เพื่อที่จะแทงหลุมยาวเนี่ย ก็คือเนี่ยเขาก็จะวาดเส้นมาแล้วเขาก็จะเข้าเหลี่ยม อ่าสำหรับท่านที่ฝึกที่ฝึกใหม่นะฮะอาจจะแบบเอ้ยเอาไม้จี้หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ฮะ แต่ แต่สำหรับที่ชำนาญแล้วเนี่ยสามารถเดินเข้าเหลี่ยมเข้าเข้าไปได้เลย เนี่ยฮะเดินเข้าเหลี่ยมไปให้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแทงให้ดูนะฮะอย่างเช่นลูกนี้นะฮะก็จะแทง หลุมยาวก็ลากเส้นนะฮะจากหลุมมาหาสีปุ๊บลากขาวมานะฮะ ก้มไปนะฮะเนี่ยฮะเป็นการเข้าเหลี่ยมแล้ว แล้วก็ออกเนี่ยฮะมันทำให้เราเข้าเหลี่ยมเนี่ย ได้ง่ายขึ้นนะครับเข้าเหลี่ยมได้ง่ายขึ้น ฮะ ถ่ายไม่ได้อ่ะฮะเนี่ยฮะก็จะเป็นการเข้าเหลี่ยมนะครับอ่าเอาใหม่เมื่อกี้ถ่ายเขาบอกว่าถ่ายอ่าเนี่ยฮะลากเส้นจากหลุมมาหาแดงนะฮะจากหลุมมาหาแดงแล้วก็ผ่านขาว ผ่านขาวมาปุ๊บเนี่ยฮะเราก็เข้าเหลี่ยมละ หนึ่งสองสามเนี่ยเข้าได้ทุกอย่างเลยอ่าแต่ผมเนี่ยถนัดแบบที่สองมากกว่าเพราะผมใช้อยู่ประจำนะฮะแบบที่สองเหยียบเหลี่ยมเข้าไปนะฮะอ่าแบบที่สองเหยียบเหลี่ยมเข้าไปก้าวเท้าเข้าไปนะฮะ ขาหลักตรงนะฮะ เนี่ยฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ย มันมันจะทำให้เราเนี่ย มีประสิทธิภาพในการแทงลูกไกลๆนะฮะแล้วก็ลูกสั้นได้เพิ่มมากขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามชมนะฮะเร็วๆนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วกันก็จะทำคิวนะฮะจะทำคิวขึ้นมานะฮะยี่ห้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นคิวยี่ห้ออะไรนะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณจริงๆนะฮะที่ ที่ติดตามผมนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคำชมนะครับที่เออมีให้ผมนะฮะผมก็จะน้อมรับไว้ แบบซึ้งน้ำใจจริงๆนะฮะก็แบบ เห็นทุกคนเนี่ยเออเข้ามาชมให้เข้ามาให้กำลังใจก็ขอขอบคุณมากครับต่อต่อไปนี้อีกสัก ไม่กี่เดือนหรือว่าอีกสักเดือนเนี่ยก็จะเปิด เปิดทำคิวละอ่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคิวผมเนี่ยจะคุณภาพกับราคาเนี่ยมันจะเหมาะสมกันไหมอ่านะฮะผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีคิวดีๆใช้กันนะฮะแบบราคาไม่แพงแต่สามารถใช้กันได้นะฮะ สุดท้ายนี้ก็อยากให้ ฮะช่วยกันแชร์เพจของผมด้วยนะโอเคก็จะได้มีคนเข้ามาคุยเยอะๆจะได้มีเพื่อนกันเยอะๆนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ